นะคะ ทางกระทรวงสาธารณสุขตอนนี้ก็ตั้งเป็นผู้พิทักษ์อนามัยโรงเรียนขึ้นมานะคะใน 77 จังหวัดเลยค่ะ เพื่อทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษา แนะนำให้ความรู้เฝ้าระวังการปฏิบัติตามมาตรการของทางสถานศึกษาด้วย สถานประกอบการด้วยนะคะ ในการป้องกันโควิด -19 ค่ะ เรื่องของการป้องกันเนี่ยค่ะโอ้เราก็ขอโม้นิดนึงนะคุณธีรเดช
ครับ
ไม่แพ้ชาติไหนเหมือนกันนี่ต้องโม้แบบนี้เลยนะคะ
เออ
โดยโครงการที่เราจะทำต่อไปเนี่ยค่ะเขาจะทำเป็นโครงการผู้พิทักษ์อนามัยโรงเรียนขึ้นมา อันนี้เป็นความร่วมมือระหว่างกระทรวงสาธารณสุขกับกระทรวงศึกษาธิการนะคะ ผู้พิทักษ์อนามัยโรงเรียนคือใคร
อืม
เป็นจิตอาสานะคะ
อืม
จิตอาสาที่เป็นข้าราชการบำนาญด้านการแพทย์ การพยาบาล การสาธารณสุข แล้วก็การศึกษาจังหวัดละ2คนมาทำงานร่วมกันค่ะ
วันนี้เรื่องของโรงเรียนเป็นจุดเสี่ยงที่สำคัญ เพราะว่ามีคนอยู่รวมกันจำนวนมากนะครับ เพราะฉะนั้นตามมาตรการต่างๆเนี่ยจำเป็นที่จะต้องได้รับ คำแนะนำจากบุคคลที่มีความรู้มีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับด้านสาธารณสุขอยู่แล้วนะครับ มาตรการของกรมอนามัยจะได้ถูกเผยแพร่ และก็ถ่ายทอดไปยังผู้พิทักษ์อนามัยโรงเรียนนะครับ เพื่อจะได้เป็นการรักษามาตรการให้กับ ผู้ประกอบการโรงเรียนในแต่ละพื้นที่นะครับ จะได้ สามารถรักษาและก็คงมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดเชื้อได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด
แพทย์หญิงพรรณพิมลวิปุลากรอธิบดีกรมอนามัยนะครับบอกว่าในช่วงเวลานี้นะครับยังคงต้องขอความร่วมมือประชาชน การอย่าตกนะครับโดยปฏิบัติตามมาตรการด้วยการสวมหน้ากากผ้าหรือว่าหน้ากากอนามัยตลอดเวลาเมื่อออกจากบ้าน หมั่นล้างมือบ่อยๆด้วยสบู่แล้วก็น้ำหรือว่าเจลแอลกอฮอล์แล้วก็เป็นระยะห่างอยู่เสมอนะครับ พร้อมทั้งมีการเช็คอินและก็เช็คเอาท์ผ่านแพลตฟอร์มไทยชนะทุกครั้ง ที่ใช้บริการในศูนย์การค้าห้างสรรพสินค้าโรงแรมโรงภาพยนตร์สถานบันเทิงตลาดเป็นต้นครับเพื่อความปลอดภัยในการดำเนินชีวิตในพื้นที่สาธารณะต่อไปด้วยครับ